วันนี้ครับทุกท่านครับเป็นครั้งแรกในรอบประวัติศาสตร์หลังจากที่นางหายไป3 เดือนสุดท้ายก็มาโผล่ให้เราได้เห็นจนได้ ไงสิครับ ออกมานั่งสอนลูกออกมานั่งเจียมเจียมนะครับนะไลฟ์หน้าไลฟ์สดลูกฝากด้วยนะคะแหนมนะคะครึ่งกิโล120 บาทหมูนะคะหมู120 บาทแต่เนื้อนะคะเนื้อมาจากโพนยานคำนะคะตอนนี้เนื้อเราหมดแล้วนะคะเรามีแต่เนื้อหมารับไหมคะ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านครับสวัสดี FC ทุกคนครับใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับออกมาไลฟ์สดแล้วครับสร้างภาพแล้วว่าเป็นแม่ค้านะพี่ครับแม่ค้าออนไลน์เต็มตัว นะครับ ออกมาไลฟ์สดแล้วสิครับออกมานั่งไลฟ์สดแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ครับย้ำนะครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่นิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังนะครับหน้านางโทรมมากเลยอ่ะ หน้านางดูไม่ได้เลยอ่ะแต่ที่สำคัญนะโอ้โห ออกมานั่งไลฟ์สดนะครับกันแล้วสองแม่ลูกดีต้องแบบนี้ต้องแบบนี้กูจะได้สาระแหน่ได้ถูกจุด นะครับนะเดี๋ยวพี่จะสอนให้การขายของออนไลน์ต้องขายอย่างไร นะครับ วันนี้ทุกท่านครับโอ้โห สองแม่ลูกนะครับนะแม่เลี้ยงเดี่ยวในนิทานเรื่องนี้ครับนะแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ออกมาขาย ของนะครับนะนั้นจัดเหมือนสอนลูกค่ะเหมือนสอนลูกเหมือนสอนนกให้บินเหมือนสอนปลาให้ว่ายน้ำ นะครับสิครับเหมือนสอนนกให้บินสอนปลาให้ว่ายน้ำ โอ้โห FC ครับผมไม่ได้เห็นหน้านางแบบนี้มานานแล้วนะ ทำไมสภาพหน้าเหมือนเครียดอะ หน้าตาเศร้าหมองดูไม่ได้เลยอะ ทุกท่าน หน้าตาเศร้าหมองดูไม่ได้เลยหน้าตาเครียดอะหน้าตาคือเหมือน มีคนคิดวิตกอะไรบางอย่างอะ FC ครับนะ เหมือนมีการวิตกอะไรบางอย่างอะหน้าตานางเครียดมากเลยอะนะหน้าตานางเครียด นะครับ หน้าตานางเครียด เครียดจนบอกไม่ถูกอ่ะผมดูแล้วนะ เหมือนน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างผมก็ไม่รู้นะ ก็ไม่คงมีปัญหาเรื่องพี่โรสนะเรื่องคดีแบบก็เลยต้องมาขึ้นไลฟ์สดว่าเราต้องใช้เงินไง ออกมาไลฟ์สดแล้วครับต้องบอกว่าต้องหาเงินชดเชย 70,000 ให้กับน้าแป้งในทางเรื่องนี้ต้องขึ้นมาไลฟ์สดแล้วเพราะลำพังมาขายข้าวจี้อยู่หน้าบ้านไม่รอดแน่ไม่รอดแน่ นะครับเห็นปะผมบอกแล้วไม่รอดผมบอกแล้วว่าไม่รอดไม่รอดแล้วก็ไม่รอดไม่รอด สุดท้ายก็ไม่รอดจริงๆเลยสิครับสุดท้ายไม่รอดจริงๆก็ต้องออกมานั่งไลฟ์สดขายของขายข้าวจี่นะสิครับนะขายของขายข้าวจี่ หน้าบ้านมันขายไม่รอดมันขายไม่ได้หรอกเห็นปะ มันจะไปขายได้ยังไง กำไร5 บาท10 บาทนี่ครับ ตอนนี้เอาแล้วครับ เสื้อผ้าจ้าเสื้อผ้าสวยๆสายเดี่ยวนะครับ โชว์นมนะคะ เดี๋ยวแววแววแวงสไตล์ของวัยรุ่นนะคะขายเสื้อผ้าสไตล์วัยรุ่นน้องสะดุ้ง น้องสะดุ้งในทางนี้ก็ขายเสื้อผ้าสไตล์วัยรุ่น แต่อีแม่เลี้ยงเดี่ยวในนิทานเรื่องนี้นะคะนะ แม่กาดำนะคะ อีกาดำนะคะ ได้ออกมานั่งไลฟ์สดเสนอหน้าแสลนแตนนะคะ อยู่ที่หน้าไลฟ์สดเนื้อแดดเดียวนะคะตอนนี้มีหมูแดดเดียว มีแหนมแดดเดียว มีแหนมนะคะ120 บาท120 บาทค่ะ เรามีแหนมนะคะ เรามีนู่นมีนี่ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะ เรามีแหนมนะคะ เรามีแหนมด้วย แล้วก็เรามีหมูแดดเดียวด้วย แล้วก็เรามีเนื้อแดดเดียวด้วยนะคะถ้าใดสนใจก็ติดต่อได้นะคะ นะคะ นะ <laughs> เฮ้ย FC ผมเห็นสภาพหน้านางนะนางแบบโทรมมากเลยอะ ทำไมปล่อยตัวเองโทรมขนาดนั้นน่ะทำไมอะ ทำไมเสี่ยเป็ด ไม่มีใครส่งครีมให้ใช้แล้ว ไม่มีใครส่งของให้ใช้แล้วไง เพราะว่าพี่ผมแดงแกถอยมาแล้วไงเข้าใจเปล่า มันก็เลยไม่มีใครส่งของให้ มันก็เลยไม่มีใครส่งอะไรให้ สภาพหนังหน้าปวกมาก นะครับ สภาพหนังหน้าปวกมาก ตอนนี้ต้องออกมานั่งไลฟ์สด หาเงิน โอเค ก็ไม่ว่าหรอกครับไลฟ์สดขายของก็ ก็ทำไปผมก็ไม่ได้ว่าอะไร จริงเปล่าผมไม่เคยมาบุลลีหรอกอาชีพค้าขายด้วยกัน แต่ถ้าคุณขายของเนี่ย แล้วคุณเอาเปรียบผู้บริโภคเนี่ยมันก็ไม่ได้ โอเค วันนี้ผมเห็นราคาที่คุณขายแล้ว เนี่ยผมเห็นราคาที่คุณขาย โอเค ราคาตลาด ราคาตลาด คือเราขายของให้ FC อะเหมือนเราคืนกำไร อย่างผมขายกระเป๋า ผมก็คืนเอาแบบขายถูกๆไปเลย เป็นกระเป๋าของเราเอง นะครับ ซึ่งเราขายถูกๆไปเลยให้ FC ได้ใช้ของดีๆและถูก คือคุณขายของ คือถ้าคุณขายของเอากำไรมากเกินไป ตอนเนี้ย นางขายเสื้อผ้าอะไรไม่ได้แล้ว ผ้าคงผ้าคามขายไม่ได้ เพราะ FC รู้ราคาแล้ว รู้แหล่งแล้ว โดนจระเข้กับร้อยเอ็ดแฉช่วงนั้น ตอนนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนมาขายของกินเห็นไหมครับ ขายของกิน ที่ขายของกินเพราะอะไรหนึ่งของกินนะมันกินแล้วหมด กินแล้วหมดเขาสามารถสั่งซ้ำได้ แล้วที่อย่างผ้าไหมเนี่ย ผ้าไหมคือขายทุกวัน ผ้าคามขายทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน คนเขาไปซื้อไปเต็มตู้หมดแล้ว นะครับ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรที่ นั่นเลยนะครับ การตลาดก็ไม่เป็นไม่เก่ง ขายของกินนี่แหละ ถึงกำไรมันจะน้อยมันก็พอเลี้ยงเราได้ นะครับ คือของพวกนี้คนเขากินไง ไม่ใช่คนเขาไม่กิน นะครับ คนเขากินไม่ใช่คนเขาไม่กินใช่เปล่า เพราะฉะนั้น วันเนี้ย นางก็มาถูกทางแล้วแหละขายของกิน ถ้าไปขายผ้าคงผ้าคามอะไรพวกนี้มันขายไม่ได้หรอก จริงๆมันตันหมดแล้ว FC แต่ละคนได้ไปคนละ100ผืน <laughs> นะ บางคนได้ไป100ผืน วันนี้ผมเอะใจอย่างหนึ่ง FC ผมรู้สึกเอะใจอย่างหนึ่งว่า นางไม่ใช้เครื่องสำอางเลยเหรอ ทำไมหน้านางแบบ ปวกขนาดนั้น ทำไมหน้านางแบบว่า ปล่อยให้ตัวเองแบบ ขนาดนั้นน่ะ เข้าใจปะ เออ คือผมไม่เข้าใจอะ ว่าทำไมปล่อยให้หน้าตัวเองแบบดูทุเรศขนาดนั้นน่ะทำไมปล่อยเนื้อปล่อยตัว นะครับ น่าเครียดเข้าใจแหละว่าเครียด ผมเข้าใจ ไม่ใช่ไม่เข้าใจเข้าใจแหละว่าเครียด นะครับ เข้าใจแหละว่าเครียดไม่ใช่ว่าไม่เครียดผมรู้แหละ ว่าคุณน่ะ มีความรู้สึกยังไงเข้าใจปะก็กรรมไงก็คือเป็นกรรมของมึงไงอีดำมึงเข้าใจไหม มันเป็นกรรมของมึงที่มึงจะต้องมาเจอไง มึงเชื่อยังอ่ะมันเป็นกรรมอ่ะกรรมใดก่อกรรมนั้นก็ตามสนองมึงเข้าใจปะ เออ มึงเข้าใจไปด้วยนะครับกูเห็นสภาพหน้ามึงกูแบบโอ้โหกูแทบช็อกเลยอ่ะเมื่อกี้นะกูเปิดดูอยู่เนี่ย สภาพหน้ามึงดูไม่ได้เลยอ่ะ นะครับสภาพหน้ามึงดูไม่ได้เลยคือ แล้วแม่ๆก็ไม่ซื้อกันเลยนะ <laughs> อีพวกนั้นก็เก่งเก่งจริงๆครับเก่งเก่งให้กำลังใจสู้ๆนะคะ แม่กาดำเก่งสุดเลยน้องสะดุ้งคนสวยน่ารักมากเลยเก่งๆมึงอวยกันมันไม่ได้ตังค์พวกมึงต้องซื้อกันด้วย ไปอวยกันแต่ละคนแต่ละคนนะครับ แอดมินแต่ละแอดมินของอีดำแต่ละคนไปรอของฟรีนั่นน่ะ นะเสีย พวกมึงไม่ช่วยมันนะ ไม่ช่วยเขาแล้วแบบ <laughs> สวัสดีนะคะน้องขายเก่งมากเลยค่ะคุณกาดำสุดยอดมากเลยค่ะนะคะนะคะ พวกมึง เพราะว่า คนเปย์เขาไม่อยู่แล้วไง ใช่ปะ อ่ะเขาขอให้มึงนั่นละกันนะครับชีวิต นะครับนะอ่ะ